ปฐมบทแห่งทวยเทพเมโสโปเตเมีย
มาร์ดุก จอมเทพผู้พิชิตมังกร และการสร้างโลกจากความมืด ในค่ำคืนที่เงียบสงัดนี้ คุณเคยจินตนาการไหมว่า แผ่นดินที่เราเหยียบอยู่ และท้องฟ้าที่เรามองเห็น จริงๆ แล้วอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอสูรกายที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อหลายล้านปีก่อน คืนนี้ ตำนานก่อนนอนจะพาทุกคนไปพบกับมหาเทพผู้พลิกโฉมจักรวาล จากความโกลาหลสู่ความรุ่งโรจน์ เทพหนุ่มผู้ถือธนูสายฟ้า และขี่รถศึกที่ลากด้วยม้าสี่ตัว เขาคือ มาร์ดุก ราชาแห่งทวยเทพผู้พิชิตมังกรเทียมัตและผู้สร้างมหานครบาบิโลนอันเกรียงไกร มาร์ดุกเริ่มต้นจากการเป็นเทพชั้นผู้น้อย เขาเป็นบุตรชายของเทพเอนกี แต่ในยามที่จักรวาลวิกฤตที่สุด เมื่อมังกรน้ำเค็มอย่างเทียมัตโกรธแค้น จนสร้างกองทัพอสูรกาย 11 ตนขึ้นมา หวังจะกวาดล้างเทพเจ้าให้สิ้นซาก ในตอนนั้นไม่มีเทพองค์ไหนกล้าออกไปเผชิญหน้ากับนางเลย แม้แต่เทพเอนลินหรืออานูผู้เกรียงไกร แต่เป็นมาร์ดุกที่ก้าวออกมา เขาประกาศเงื่อนไขเดียวต่อสภาเทพว่า ข้าจะสู้กับเทียมัตเอง แต่หากข้าชนะ พวกท่านต้องยกอำนาจสูงสุดให้ข้า และข้าจะเป็นผู้สั่งการเหนือเทพทุกองค์ สภาเทพที่กำลังหวาดกลัวไม่มีทางเลือก พวกเขาจึงมอบคทา มงกุฎ และอาวุธวิเศษให้แก่มาร์ดุก เพื่อไปทำสงครามที่ไม่มีใครกล้าทำ การต่อสู้นั้นดุเดือดจนจักรวาลแทบแตกสลาย มาร์ดุกขี่รถศึกพุ่งเข้าหาเทียมัต นางอ้าปากมหึมาเพื่อจะเขมือบเขา แต่เขากลับสั่งให้ลมพายุพัดเข้าไปในปากของนาง จนนางหุบปากไม่ได้ จากนั้นมาร์ดุกก็ยิงศรสายฟ้าปักเข้ากลางใจมังกรยักษ์ จนนางสิ้นใจลง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างโลกแบบที่น่าทึ่งที่สุด มาร์ดุกไม่ได้ทิ้งร่างของเทียมัตไปเฉยๆ แต่เขาได้นำร่างของนางมาผ่าออกเป็นสองซีก ซีกบนเขายกขึ้นเป็นท้องฟ้า ซีกล่างเขาวางลงเป็นแผ่นดิน เขานำหางของนางไปทำเป็นทางช้างเผือก และน้ำตาของนางที่ไหลรินออกมา ก็กลายเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสนั่นเอง หลังจากชัยชนะ มาร์ดุกได้สถาปนาเมืองบาบิโลนให้เป็นศูนย์กลางของโลก และสร้างวิหารเอซากิลาที่ยอดสูงเทียมฟ้า เพื่อเป็นที่ประทับของเขา เขาคือเทพผู้จัดระเบียบกลุ่มดาวบนท้องฟ้า กำหนดปฏิทิน และเป็นผู้รักษาความยุติธรรม สัญลักษณ์ประจำตัวของมาร์ดุกคือ มังกรมุชคุชชู อสูรลูกผสมที่มีหัวเป็นงู ตัวเป็นสิงโต และเท้าเป็นนกอินทรีซึ่งเป็นอดีตลูกสมุนของเทียมัตที่มาร์ดุกปราบได้และนำมาเลี้ยงไว้เป็นสัตว์พาหนะ ชื่อของมาร์ดุกจึงกลายเป็นเครื่องหมายของแสงสว่างที่เอาชนะความมืดตลอดไป Marduk คือภาพแทนของมนุษย์ที่ใช้ความกล้าหาญเอาชนะอุปสรรคที่ใหญ่กว่าตัวเองหลายเท่า ชัยชนะของเขาคือจุดกำเนิดของโลกอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ แต่ในขณะที่ Marduk สร้างโลกด้วยความรุ่งโรจน์ ยังมีอีกฟากหนึ่งของจักรวาลที่เต็มไปด้วยความแค้นและมืดมิด ดินแดนที่แม้แต่ Marduk ก็ไม่อยากจะก้าวก่าย ในตอนหน้าเราจะไปพบกับมารดาแห่งอสูร ผู้ที่ถูก Marduk สังหาร และไปดูว่าทำไมนางถึงต้องกลายเป็นนางมารร้ายในหน้าประวัติศาสตร์ เทียมัต มารดามังกรปฐมกาล เรื่องราวของความรักที่กลายเป็นความแค้นจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนหน้า สำหรับคืนนี้ ขอให้มหาเทพ Marduk คุ้มครองฝันของคุณให้สงบสุข ราตรีสวัสดิ์จาก World of Myths ตำนานก่อนนอน